พร้อมแล้วกับงานที่ทุกคนรอคอย Builtech สองพันสิบเอ็ด งานแสดงวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างและตกแต่งที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ภายใต้แนวคิด Live Together อยู่ร่วมร่วมอยู่ โดยสะท้อนให้เห็นถึงการอยู่ร่วมกันระหว่างมนุษย์ สิ่งปลูกสร้างและธรรมชาติได้อย่างสอดคล้องกลมกลืน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโอกาสให้กับเจ้าของโครงการ นักออกแบบ ที่ปรึกษา วิศวกร ผู้รับเหมาก่อสร้าง ตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ ได้พบปะกับผู้ผลิตผู้แทนจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้าง ตกแต่งจากทั่วโลกกว่า หกร้อย บริษัท พร้อมด้วยการประชันนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ กว่า หนึ่งพัน รายการ อาทิวัสดุก่อสร้างตกแต่งภายใน สุขภัณฑ์ เครื่องครัว ประตูหน้าต่าง สวนและภูมิทัศน์และอื่นๆ อีกมากมาย จัดแสดงเต็มพื้นที่ สิบห้า สนามฟุตบอล รองรับผู้ชมกว่า สามแสนห้าหมื่น คน ภายในงาน นอกจากจะได้สัมผัสกับวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างตกแต่งภายใน จากทั้งในและต่างประเทศแล้ว ท่านจะได้พบกับการจัดสัมมนาการออกแบบก่อสร้างในหลายหัวข้อที่น่าสนใจ จากวิทยากรระดับโลก อาทิ Green Design International Forum การจัดสัมมนาระดับนานาชาติในประเด็นการออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อม และสัมมนากำจัดจุดอ่อนนักออกแบบและก่อสร้างไทย ร่วมด้วยหัวข้อสัมมนาอื่นๆ พร้อมรับแบบบ้านฟรีภายในงาน นอกจากนี้ ผู้เข้าชมงาน Builtech สองพันสิบเอ็ด ท่านยังมีส่วนร่วมทำกุศลร่วมกัน โดยทุกใบลงทะเบียนจากการเข้าชมงานมีค่า หนึ่ง บาท สมทบทุนมูลนิธิที่อยู่อาศัยเพื่อมนุษยชาติประเทศไทย เพื่อนำไปก่อสร้างบ้านเรือนให้กับผู้ที่ขัดสนด้านที่อยู่อาศัยทั่วประเทศ พิเศษสำหรับท่านสมาชิกสถาปนิก และสภาวิศวกร รวมถึงผู้แสดงบัตรเข้าชมงานณจุดลงทะเบียน รับสิทธิ์ลุ้นรถยนต์ซีตรองรุ่น ดี เอส สาม แท็บเล็ต พี ซี วันละหนึ่งเครื่อง และอื่นๆรวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท งาน Builtech สองพันสิบเอ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามถึงแปด พฤษภาคมนี้ สิบเอ็ด โมงถึง สาม ทุ่ม ณ Challenger Hall หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี